ละครสั้น FC อุ๊ย ละครสั้นเรื่อง ฉันไปเที่ยวทะเล ลูกๆ ไปเที่ยวทะเลกัน ครับ ค่ะแม่ ก่อนเราจะไป เราต้องไปกินข้าวก่อนนะ แม่ แม่ตามผมมาครับ เดี๋ยวผมพาไปกินข้าว จ้า เดี๋ยวแม่รออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวแม่ตามไป เฮ้ย เช้าแล้วไก่ขันเนาะ เอาคันนี้ไปกินข้าวที่ ไปกินข้าวกัน ไป เร็วๆ หน่อยสิน้องมาลี เร็วๆ อยู่ แล้วพี่จอมจะไปไหน ไปที่ซุป จะไปที่ขายข้าวดี โอ้โห พี่จะรีบขับไปไหนเนี่ย เอ้า ก็คนอยากรีบขับไง วันนี้วันอะไรน้องมานี เอ้ย มาลี วันนี้วันเสาร์ อ้าว ก็ว่าอยู่ทำไมมันปิด กลับกันเถอะ ไปหากินข้าวอยู่ร้านอาหารกัน ปะ เดี๋ยวพี่รอหนูด้วยพี่ โอ้ย เสียงไก่ ตามมาสิ เร็วๆ ตามรถไป ไม่ได้วิ่ง หนูไม่ได้วิ่ง หนูเดินพี่ เว้ย หนูไม่ได้เดิน หนูขับพี่ มาครับ อะไร วันนี้คงไม่ได้กินข้าวหรอกครับ ทำไมเหรอจ๊ะ ร้านปิดค่ะ วันนี้วันเสาร์ ต้องไปร้านคาเฟ่ที่มีอาหารแล้วครับ โอเคจ้า เดี๋ยวแม่ตามไป มาเร็วๆ น้อง น้องมาลี เร็วๆ หน่อยสิมาลี ขับช้าจังเลย เดี๋ยวพี่เอารถไปเก็บก่อน ลุกขึ้น ยืนอยู่ตรงนั้นก่อนนะแป๊บนึง อย่ากวนพี่ก็แล้วกัน บอกเลย เดี๋ยวรอให้แม่มาก่อน เราไปกินข้าวกันเถอะ แม่ขับพี่จอร์ด จอร์ดจ้อย โอ๊ย จอร์ดกับมาลี หนูอยากกินข้าว เดี๋ยวเราไปเอาตังค์ก่อน ตังค์อยู่บ้าน โอเคพี่ ได้แล้ว 1,500 กินข้าวกัน เดี๋ยวพี่ วันนี้พี่เลี้ยง โอเคพี่ อย่าลืมรอแม่ด้วยนะ พี่จะปีนกำแพงอ่ะ พี่ปีนไปดีนะ ขาหนูไม่หักอะ รถใครเนี่ย รถเรานี่แหละ ทำไมเรามีบ้านหลายหลังจังเลย บ้านหลังนี้ของพ่อ บ้านหลังนี้ของเรา บ้านหลังนั้นของแม่ ล่ะ มันก็เยอะจริงๆ นะ มานั่งน้องมาเลย มันจะกินลองกอง อร่อย มาการอง อร่อยมากเลย มันไม่ใช่ลองกองนะ ก็หนูพูดผิดไม่ได้หรือไง โอ้ ก็พี่ก็ไม่รู้นี่ เมื่อไหร่แม่จะตามมานะ ลูกไปกินข้าวแล้ว เราไปกินข้าวกันดีกว่านะ โอเค เราไปกินข้าวกัน ขึ้นรถ ขึ้นรถ ไป มาลุก เร็วๆ โอ้ย กระลุกเลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เดินไปกินข้าวดีกว่า มาลีทำไมไม่กินข้าวล่ะลูก หนูไม่หิวข้าวค่ะ หนูจะกินมาการอง โอเค เดี๋ยวแม่ขอนั่งสั่งข้าวก่อนแป๊บนึงนะลูก อันนี้อะไรอ่ะ สเต็กเหรอ กิน โอ้โห สองพ่อลูกคนนี้ กินแต่ขนมเนาะ ไม่กินข้าวเลยใช่ไหมเนี่ย ไม่อ่ะ อิ่มข้าวแล้ว เดี๋ยวขอไปจัดกาแฟสักแก้วหนึ่งนะ ตามสบายเลยลูก อิ่มแล้ว ไป ลุกได้แล้วเว้ย กินบ่อยจัง ลูก ลูก รีบกินนะ เดี๋ยวแม่เอารถไปเก็บก่อน ครับแม่ แล้วตอนนี้เราขับมอเตอร์ไซค์ค่ะ ถอยช้าเกิน วันนี้ EP 2 นะคะทุกคน